สวัสดีค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ
ไอ้ยิดด้วย
วันนี้เราก็มาเลี้ยงปู่ตากันนะคะ
ว่า
เลี้ยงไก่
การเลี้ยงปู่ตา ฉันดึงหลายรอบ
มันของแก้ง่าย
บ้าน อันนี้ข้างหน้า
อืม
ฉันแกะที่นี่มันดึงออกอะไรเป็นอะไรหมุนฝืนเลยอยากแกะเลย
แกได้บอกเลยแหละเดี๋ยวไปเจ๊คางบอกแกที่ว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ เลี้ยงปู่ตากันนะคะวันนี้ อืม
เรื่องว่า
ยะ
อะไร
ว่ามันเป็นอะไรมันมัน ระบบเครื่องมันบอดีอะไรแบบนี้
ไปทำขึ้นหรือไม่
จากว่า
อะไร
รถแมคโครรุ่นเก่านะ
มันเป็นไร
ว่าเครื่องมันเป็นอะไรมัน
ไปซื้อเสียงเก่าเสียงใหม่ก็ได้
มันเป็นรถมันมือร้องเนาะ ราคาพอฟังเขากัน เอามาใช้เว้ยว่าเครื่องมันมีมันปัญหานิดหนึ่ง
มือหน่อยนี่มือใหญ่
หมูน้อย
นั่ง
เออ ของ
ต้องดูไหม
ของบุรีรัมย์ก็ได้งบมาสองล้านเก่า
ใครมาอีก ฮะ
โอ้เอา
ใครมาก็มามา
มามาโอ้
เออมันอยู่ไกลได้รอบางกุสูมกันเลย
ไม่รอดรอด
อืมอืมอืม
นั่นหน่อยนึง
แต่ที่จุดถูกบอกกันที่ตื่นกันทุกคนมาแล้ว อ่ะ มาแย่งตำแหน่งกันแล้วเนี่ยลูกหลานเนี่ย
มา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  มีเวลาอยู่ทันอยู่
เนี่ยเอาเอาได้รางวัล ได้รางวัลได้รางวัลลูกหลาน
เดี๋ยวอยู่ไกลพอเนี่ย
คนโดยศึกษาเลยเว้ย
ดีดีมาดีกว่ามา
เออบ่รู้ก็ได้อะไรก็มานั่นแล้วทำไงเหรอ เดี๋ยวตัวนี่ เห็นออกจากบ้านเนี่ยมันมีคนที่มาอยู่เขาก็เลยรอด้วยน่ะ
รอหน้าเจอพี่วัน
เนี่ย
รถไฟเลี้ยวหัวอยู่ไม่มีใครมา
นักยัง นักแล้ว
โอ้งัวเด้องัวเด้อ
แก้วน้ำเอาว่ามีแก้วน้ำไม่รับเสีย เมื่อแต่พอดีเมื่อแต่พอดีเลย
ข่าวตัวกันเลยหามกันไปเลย
แก้วน้ำ
ได้ได้หามเลยแล้ว ดูดู ปาดด้วยไข่ตุ่มนี่เด้อจะบอกไว้ จะบอกไว้ไปปาด
บ่ได้มีมาแล้ว
ปาดดูที่รอยดูใจด้วยมันนะ
เงินนี้บ่เลย จำแล้วนี่
วัน วันมาก
ไหน มาไหน
มีดมีดเหรอ เอาว่าปาดลูกไข่
กูก็มานั่งคุยกัน
ปาดกลาง
ฮะ บ่ได้แล้วครับเนี่ย
ต่อมือกันได้ เขาเรียกตั้งที่ไหนมันเป็นยังไงเนี่ยเขาขอแรกเขาคอยกันแล้วเนาะ ขอขอกันหลายเบอร์เนาะ อันกลางโอ้อันกลางงามปันปันปันเบ็ด เออปันเบ็ดเลยกันวิ่งเงี้ยเบ็ดนี่ก็เบ็ดเลย นี่ครับแต่ว่าไปไปที่นี่ ขยุกไปรีดแรกปวดไป เหนื่อยเนาะ อันนี้นี่นะ ดีแล้วอยากตั้งสสแล้วไปกับเขากันคือเก่าเดี๋ยวนี้หัวคะแนนได้หัวคะแนนมันไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆ กันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ